当我发给你天空的照片，你明白我又在想你了。
当我微笑轻轻闭上双眼，Moments turns to dreams in my mind。
Baby, oh, it seems impossible that I'm the one you want. You're the one that I got.
You got my heartbeat to play to your time。再一次许愿也不想更改，不可能漫长寂寞的等待。
I don't want no one but you. I don't want no one but you.
啊，别上左眼，只用右眼来看着你，换用左眼，发现那才是不同美丽。
I think about it a minute, I cannot fight it a minute. The way you got me,
The way you got me. 点一首歌，左边耳机分给你，重播一遍，换右边耳机给你。
虽然时间有差异，最后仍合二为一，就像是我和你。
Baby, oh, it seems impossible that I'm the one you want. It's you the one that I got.
You got my heartbeat to play to your time. 再一次许愿也不想更改，不可能漫长寂寞的等待。I don't want no one but you. I don't want no one but you.
No one, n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 o one. No one but you. No one, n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 o one. No one but you. No one, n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 o one. No one but you. No one, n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 o one. No one but you.
Yeah，你说曾幻想的世界，充满各种美好，却总感觉不真切。看起来 everything's right，经历一分一秒，一言一语，Girl you give me meaning, yeah。
憧憬虚幻，承诺消散，慢慢明白爱情不是计算后的交换。嗯，幸福想象起来容易，没有去经历不会明白它的真意。
我是真的想有个人分享喜怒哀乐，对爱情画面没什么勾勒，原来我已经拥有最好的。
看着你不快乐，我陪着你哭了，你好了，我笑了，
多么契合。Yeah, yeah. You got my heartbeat to play to your time. 再一次许愿也不想更改，结束了漫长寂寞的等待。I don't want no one but you. I don't want no one but you.
You.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากรายการ
พวกเราจากรายการ Morning Voice
Morning Voice ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ดิฉันมัดหมี่ค่ะ
และดิฉันแพนเค้กค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแพนเค้กวันนี้พวกเราเนี่ยก็กลับมากับการแนะนำประเพณีวัฒนธรรมดีๆ อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นคิวของฝั่งประเทศจีนนั่นเองค่ะ ดิฉันเชื่อนะคะว่าหลายๆคนคงคุ้นเคยกับวันที่สิบกุมภาพันธ์เป็นอย่างดีหรือที่เรารู้จักกันในวันวาเลนไทน์ซึ่งเป็นวันที่ผู้คนทั่วโลกเนี่ยเฉลิมฉลองความรัก ไม่ว่าจะเป็นความรักระหว่างคนรัก ครอบครัว หรือว่าแม้แต่เพื่อนสนิทก็ตาม แต่คุณแพนเค้กรู้ไหมคะว่าประเทศจีนเนี่ยก็มีวันแห่งความรักเฉพาะของตัวเองเหมือนกันค่ะ
จริงเหรอคะคุณมัมมี่ดิฉันไม่เคยทราบมาก่อนเลยค่ะว่าที่จีนเนี่ยมีวาเลนไทน์ของตัวเองด้วย และเขาเรียกกันว่าวันอะไรเหรอคะ
สำหรับที่ประเทศจีนนะคะ เขาจะเรียกกันว่าเทศกาลชีซีเจียหรือที่ชาวต่างชาติเนี่ยรู้จักกันในฐานะวันวาเลนไทน์จีนนั่นเองค่ะ ที่นี้นะคะเราจะมาลองดูความหมายของชีซีเจียกันบ้าง ชีแปลว่าเจ็ดซีแปลว่ายามเย็นหรือว่าพลบค่ำค่ะ ส่วนเจียนะคะ แปลว่าเทศกาล ซึ่งก็สามารถแปลตรงตัวได้ว่าเทศกาลเทศกาลพลบค่ำวันที่ เจ็ด นั่นเองค่ะ เนื่องจากเทศกาลนี้นะคะ ตรงกับวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ตามปฏิทินจันทรคติ ด้วยเหตุนี้เนี่ยในอังกฤษจึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Double Double Seven Festival ที่มาจากเลข เจ็ด สองตัวค่ะ
ฟังดูเป็นชื่อที่สวยและมีความหมายดีนะคะ แล้วทำไมถึงถือว่าเป็นวันแห่งความรักของจีนคะ
เทศกาลชีซีเจียนะคะ มีตำนานที่มีความรักโรแมนติก แฟนตาซี ดราม่า แล้วก็มีโศกนาฏกรรมครบรสเลยค่ะ โดยมีโดยเป็นเรื่องราวของหนิวหลางกับจือหนุ่ยที่เป็นหนุ่มเลี้ยงวัวแล้วก็นางฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องราวของพวกเขานะคะ ถูกเล่าขานกันมานานหลายพันปี และก็เป็นสัญสัญลักษณ์แห่งความรักที่แท้จริงว่า ไม่ว่าจะมีอุปสรรคแค่ไหนก็ไม่อาจพรากกันได้ค่ะ
ดิฉันอยากฟังเรื่องนี้มากเลยค่ะ คุณมะหมี่ช่วยเล่าให้ละเอียดกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ เพราะฟังดูน่าสนใจมาก
แน่นอนค่ะ เรื่องราวมีอยู่ว่าในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นิวหลางได้พบกับพี่น้องนางฟ้า เจ็ด องค์ ที่ลงมาอาบน้ำบนโลกมนุษย์ แต่ว่าวัวที่นิวหลางเลี้ยงไว้เนี่ยซึ่งเป็นวัวที่มีความพิเศษ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเคยอยู่บนสวรรค์มาก่อน แต่ว่าทำผิดกฎจึงถูกลงโทษให้มาเกิดเป็นวัวบนโลกมนุษย์ ออกอุบายให้นิวหลางเนี่ยขโมยเสื้อผ้าชุดหนึ่งเอามาซ่อนไว้ เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเหล่านางฟ้าก็พากันแต่งตัวเตรียมกลับสวรรค์แล้ว แต่ว่านางฟ้าองค์สุดท้ายเนี่ยคือจือหนุ่ยหาเสื้อผ้าไม่เจอ เพราะว่าถูกนิวหลางเนี่ยนำไปซ่อน ระหว่างนั้นเองนะคะ นิวหลางก็ได้ยื่นข้อเสนอที่จะคืนเสื้อผ้าให้กับนาง หากว่านางเนี่ยยอมแต่งงานกับเขา จือหนุ่ยจึงยอมตกลงแต่งงานด้วย ทั้งสองคนตกหลุมรัก แล้วก็มีลูกด้วยกันถึงสองคน เป็นลูกชายหนึ่งคน แล้วก็ลูกสาวอีกหนึ่งคนค่ะ ระหว่างที่ใช้ชีวิตกันอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ย จือหนุ่ยก็เป็นเทพธิดาแห่งการทอผ้า ได้ทอผ้าขายเพื่อจุนเจือครอบครัว แต่ว่าด้านเจ้าวัวที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้เนี่ยได้ล้มป่วยลงแล้วก็ตายในเวลาต่อมา โดยก่อนตายเจ้าวัวก็ได้สั่งเสียไว้ว่าให้ถลกหนังของมันเนี่ยเก็บไว้ใช้ยามคับขันได้ คุณแพนเค้กได้ยินแล้วเศร้ามากเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าต่อจากนี้เนี่ยดิฉันอยากรู้ต่อจากคุณแพนเค้กจังเลยค่ะว่าเรื่องราวทั้งทั้งหมดนั้นน่ะจะจบ happy หรือเปล่า คุณแพนเค้กสามารถเล่าต่อให้ดิฉันฟังได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะคุณมะหมี่เรื่องราวความรักของทั้งสองเนี่ยเหมือนจมจบลงแบบ happy ending แต่ด้วยความที่นิวหลางเป็นชาวโลกและจือหนี่เป็นนางฟ้าจึงเกิดปัญหาขึ้นเมื่อซีหวังหมู่เทพมารดอนแห่งทิศตะวันตกได้ทราบเรื่องนี้จึงโกรธมากและมีบัญชาให้นำตัวจือหนี่กลับสวรรค์แต่ทว่านิวหลางไม่ยอมแพ้ง่ายๆเขาได้หยิบหนังวัวมาคลุมและพาลูกสาว ลูกทั้งสองเหาะตามไป แต่ซีหวังหมู่ก็ขว้างปิ่นปักผมออกไปจนกลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่ขว้างขวางกั้นทั้งสองไว้ เหล่านกสาลิการู้สึกซาบซึ้งใจในความรักของนิวหลางและจือหนี่จึงรวมตัวกันเป็นสะพานให้ทั้งคู่ข้ามไปพบกันค่ะ ด้านซีหวังหมู่ก็ได้เห็นถึงความรักอันแน่วแน่จึงอนุญาตให้ทั้งคู่ได้พบกันปีละครั้งในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดของทุกปีนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือตำนานรักหนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้าอันเป็นที่มาของเทศกาลชีซีเจียของประเทศจีน ใครที่เรียนภาษาญี่ปุ่นอ่านแล้วรู้สึกคุ้นๆ เพราะเทศกาลนี้เป็นที่มาให้กับเทศกาลทาตาบานะของญี่ปุ่นด้วยค่ะ โดยในเวอร์ชันของญี่ปุ่นจะเป็นเรื่องราวความรักที่มีอุปสรรคของหนุ่มเลี้ยงวัวฮิโคบาชิกับก็กับเจ้าหญิงทอผ้าโอริฮิเมะที่ถูกแม่น้ำแห่งสวรรค์ขวางกั้นและได้พบกันปีละครั้งในวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดของทุกปีค่ะ เป็นเรื่องราวที่ทั้งเศร้าและงดงามมากเลยใช่ไหมคะ มันทำให้ดิฉันรู้สึกถึงความรักที่แท้จริง ที่ไม่ใช่เพียงแค่ความหวานชั่วครู่ แต่เป็นความมั่นคง ความอดทนและการรอคอยอย่างแท้จริงค่ะ
จริงค่ะคุณแพนเค้กนั่นนั่นจึงเป็นอีกผลหนึ่งนะคะที่ทำให้ชาวจีนเนี่ยให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้มากโดยเฉพาะการเย็บปักถักร้อยเพราะเชื่อว่าหากผู้หญิงมีฝีฝีมือดีจะสามารถดูแลครอบครัวแล้วก็รักษาความรักได้อย่างมั่นคงแต่ว่าในปัจจุบันนะคะทุกคนเนี่ยก็มีความคิดที่ก้าวหน้ามากขึ้นความเชื่อเหล่านี้ก็ค่อยๆเลือนหายไปและแทนด้วยความคิดที่เท่าเทียมโดยไม่แบ่งว่าชายหรือหญิงที่จะดูแลครอบครัวหรือถนัดในด้านใดก็ตามค่ะ
นอกจากตำนานสาวทอผ้าแล้ว คุณมะหมี่มีเรื่องราวที่อยากแบ่งปันเกี่ยวกับเทศกาลนี้อีกไหมคะ
ต้องมีอย่างแน่นอนค่ะคุณแพนเค้กนอกจากเทศกาลชีซีเจียนะคะ จะมีตำนานความรักระหว่างเทพและมนุษย์ที่ลึกซึ้งกินใจจนถึงยุคปัจจุบันนี้อีกเลยค่ะ เทศกาลนี้นะคะยังสะท้อนถึงภูมิปัญญาด้านดาราศาสตร์ของชาวจีนโบราณ กล่าวคือแม่น้ำในตำนานที่เกิดขึ้นจากซีหวังหมู่ขว้างปิ่นปักผมออกไปเพื่อขวางกั้นไม่ให้นิวหลางตามจือหนุ่ยมาถึงสวรรค์ได้นั้น เปรียบได้กับทางช้างเผือกหรือว่ามิลกี้เวย์ที่ทอดยาวบนท้องฟ้านั่นเองค่ะ ส่วนนิวหลางกับจือหนุ่ยนะคะ ได้เฝ้ารอวันที่จะได้พบกันอีกอยู่อีกฝั่งของแม่น้ำก็เปรียบได้กับดาวฤกษ์สองดวงที่ส่องสว่างอยู่ปลายสุดของแต่ละด้านของทางช้างเผือก ได้แก่ดาวอัลเทอร์และก็หรือว่าดาวหนุ่มเลี้ยงวัวของกลุ่มดาวนกอินทรีนะคะกับดาวเวกาหรือดาวสาวทอผ้าของกลุ่มดาวพินนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งในช่วงเดือนที่ เจ็ด ที่เทศกาลชีซีเจียในประเทศจีนเนี่ยจะตรงกับฤดูร้อน ซึ่งท้องฟ้าจะแจ่มใสจนสามารถมองเห็นทางช้างเผือก ดาวอัลเทอร์ แล้วก็ดาวเวกาซึ่งเป็นตัวแทนของตำนานหนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้าได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
แล้วก็ดิฉันอยากทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองจังเลยค่ะ คุณมะหมี่ทราบไหมคะว่าเทศกาลชีซีเจียเนี่ยมีการเฉลิมฉลองยังไงบ้าง
มีหลายอย่างเลยค่ะคุณแพนเค้กเริ่มแรกที่การขอพรนะคะชาวจีนเนี่ยจะขอพรให้ตนเองมีคู่ครองที่ดีมีความรักที่ยั่งยืนแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็มีการไหว้เทพเจ้าค่ะชาวจีนเนี่ยจะไหว้เทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับความรักเช่นเทพเจ้าแห่งความรักหรือเทพเจ้าที่คุ้มครองครอบครัว หรือว่าการทำอาหารพิเศษเองเนี่ยก็รวมอยู่ด้วยนะคะ มีการทำอาหารพิเศษเช่นขนมหวานรูปหัวใจหรือขนมที่ทำจากแป้งข้าวเหนียวค่ะ หรือการออกเดทที่เป็นกิจกรรม basic ที่หลายๆคนคงทำกันในช่วงวันวาเลนไทน์ที่คู่รักเนี่ยก็จะใช้เวลาออกเดทแล้วก็แสดงความรักกันทั้งชั่วค่ำคืนเลยค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะการชมดาวในคืนในคืนวันของเทศกาลชีซีเจียเนี่ยชาวจีนจะออกมาชมดาวแล้วก็มองหาตำนานความรักของนิวหลางกับจือหนุ่ยบนท้องฟ้าค่ะ
โอ้โห มีหลายอย่างกว่าที่คิดเลยนะเนี่ยคุณมะหมี่
ใช่ค่ะดิฉันก็ไม่คาดคิดเลยว่าวิธีเฉลิมฉลองของเทศกาลชีซีเจียเนี่ยจะมีหลายวิธีขนาดนี้ เอ๊ะแต่ขอถามคุณแพนเค้กได้ไหมคะว่าคุณแพนเค้กเคยขอพรเรื่องอะไรบ้าง
แน่นอนว่าต้องเคยอยู่แล้วค่ะ ดิฉันเชื่อในการขอพรมากๆเลยค่ะ บางทีเวลาจิตใจเราฟุ้งซ่านเนี่ยไม่แน่นอนในสิ่งที่เราต้องการ การขอพรช่วยดิฉันเยอะเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วคุณมะหมี่เคยขอพรเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
เคยค่ะแต่ว่าดิฉันอาจจะแตกต่างแตกต่างจากคุณแพนเค้กนิดหน่อยเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยได้ขอพรบ่อยมากนักเพราะว่าอาจจะไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้มากเท่าไรแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยนะคะดิฉันเนี่ยก็ภาวนาให้ภาวนาเรื่องสอบให้สอบผ่านทุกครั้งที่มีสอบเลยค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าพรที่ขอไปก็ช่วยได้มากเลยค่ะ
พวกเราได้พูดถึงประวัติและวิธีการเฉลิมฉลองกันไปแล้วนะคะ และถ้าใครอยากไปเดทกับแฟนหรือคู่รักในสถานที่ที่โรแมนติกเนี่ย คุณมะหมี่มีแนะนำบ้างไหมคะ
มีเยอะแยะเลยค่ะเดี๋ยวเริ่มต้นที่ที่แรกนะคะที่แรกคือเดอะบันเซี่ยงไฮ้หรือว่าหาดไว่ทานที่เซี่ยงไฮ้นั่นเองค่ะหนึ่งในพิกัดสุดโรแมนติกที่ผสมผสานความทันสมัยของสถาปัตยกรรมโมเดิร์นให้เข้ากับสถาปัตยกรรมยุโรปได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งเราสามารถชมวิวของตัวเมืองรวมถึงหอไข่มุกที่เป็นไฮไลท์ของเซี่ยงไฮ้ที่ตั้งอยู่อีกฟากของแม่น้ำได้อย่างชัดเจนค่ะ และเราเองก็ยังสามารถถ่ายรูปทั้งกลางวันกลางคืนสำหรับใครที่อยากได้ feel เดินเล่นท่ามกลางความรักเนี่ย กับแสงสีสุดโรแมนติกก็แนะนำให้มาช่วงเย็นๆถึงกลางคืนค่ะ เพราะจะมีแสงไฟประดับอยู่ทั่วเมืองสวยงามมากๆสถานที่ที่สองนะคะเมืองโบราณซีทางมณฑลเจ้อเจียงค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าพาแฟนไปเที่ยวเมืองโบราณเนี่ยจะดูเชยไปหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่เลยค่ะเมืองโบราณซีทางนะคะหรือว่า เอ่อเมืองเมืองโบราณซีทางแห่งมณฑลเจ้อเจียงเนี่ย มีบรรยากาศสุดแสนจะ slow life โรแมนติก นั่งเรือร่องไปตามแม่น้ำสายเล็กๆ ชมความงามของสถาปัตยกรรมจีนโบราณ และวิถีชีวิตอันเรียบง่ายของชาวเมือง ราวกับว่าได้ย้อนยุคกลับไปในอดีต ในยามเช้าเนี่ยทุกคนจะได้สัมผัสกับความสดชื่นของไอหมอกจางๆ ยามเย็นก็จะได้เห็นแสงสีของเมืองที่สะท้อนเข้ากับเงาบนแม่น้ำดูครึกครื้นสนุกสนานไปอีกแบบเลยค่ะ สถานที่ที่สามนะคะเฟิงหวนหูหนาน ตั้งอยู่ในเขตปกครองตนเองเซียงซี ชนชาติถูเจียและชนชาติเหมียว เป็นเมืองโบราณอีกแห่งหนึ่งในประเทศจีนนะคะ ที่ควรค่าแก่การเยี่ยมชมมากๆ เนื่องจากเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมจีนโบราณ สร้างขึ้นสร้างขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ ในสมัยราชวงศ์ชิง ความสวยงามและความสมบูรณ์ของบ้านเรือนนะคะทำให้เฟิงหวงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกในปีคศสองพันแปด นั่นเองค่ะ อีกทั้งยังเป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวจีน แล้วก็ชาวต่างชาติที่อยากมาสัมผัสเสน่ห์ของเมืองโบราณแห่งนี้อีกด้วยค่ะ ต่อไปที่สถานที่ที่สี่นะคะ ทะเลสาบหางโจวที่เมืองหางโจวค่ะ ขอเปลี่ยนบรรยากาศจากโซนเมืองเอาใจสายธรรมชาติบ้างนะคะ ไข่มุกแห่งเมืองหางโจว เชื่อว่าคู่รักสายชิลจะต้องชื่นชอบที่นี้ที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเบื้องหน้าเนี่ยเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่มีทิวทัศน์งดงามมากๆ ล้อมรอบไปด้วยขุนเขาและต้นไม้นานาพันธุ์ น่าไปทุกฤดูเลยทีเดียว ไฮไลท์ของที่นี่นะคะก็คือสะพานจีเซียทิง สะพานไม้ที่ทอดยาวเชื่อมต่อกัน เป็นศาลาโบราณที่ตั้งอยู่กลางทะเลสาบ เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในทะเลสาบหางโจวเลยค่ะ ต่อด้วยสถานที่ที่ห้านะคะ อุทยานแห่งชาติจิ๋วจ้ายโกมณฑลเสฉวนค่ะ ที่ตั้งของทะเลสาบห้าสีอันเลื่องชื่อในมณฑลหูหนานประเทศจีนนะคะ ความสวยงามบนสวรรค์ ความสวยงามราวกับอยู่บนสวรรค์ทำให้ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของวัฒนธรรมชาติ โดยยูเนสโกเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ ใครๆก็ต้องทึ่งนะคะ กับผืนน้ำสีเขียวมรกตใสแจ๋วที่ใสแจ๋วที่ไล่สีเป็นเฉดต่างๆ ล้อมรอบไปด้วยป่าเขาแล้ว แล้วก็พันไม้นานาชนิดเลยค่ะ แต่ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ คือช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ เพราะใบไม้ร่วงจะผลัดสีกลายเป็นโทนสีเหลือง ส้ม แดง ตัดกับสีเขียวมรกตของพื้นน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะ สดใสจนแทบจะลืมหายใจเลยค่ะ
และต่อมาที่ที่ หก เมืองหยางสัวเขตกวางซี คงไม่มีใครไม่รู้จักกุ้ยหลิน เมืองท่องเที่ยวอันโด่งดังของเขตปกครองตัวเองอย่างกวางซีจ้วงประเทศของประเทศจีน แต่ครั้งนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองหยางสัว ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองกุ้ยหลินประมาณ ห้า ชั่วโมงค่ะ เป็นเมืองที่มีทัศนียภาพของภูเขารูปทรงแปลกตาตั้งสลับซับซ้อนกันอย่างสวยงาม ด้านล่างเต็มไปด้วยแปลงนา และแม่น้ำอี่หลง ที่ไหลลัดเลาะผ่านเมืองและภูเขา นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นิยมมานั่งเรือล่องแม่น้ำชมทัศนียภาพอันยิ่งใหญ่ตระการตาค่ะ และต่อมาที่ที่เจ็ดหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงิน หลี่เจียง มาถึงพิกัดยอดฮิตในการขอแต่งงานและการถ่ายรูปพรีเวดดิ้งอย่างหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินค่ะ มณฑลยูนหนานตั้งอยู่เหนือกว่าระดับน้ำทะเลถึง สี่พัน เมตร โอบล้อมไปด้วยยอดเขา สิบสาม ยอดเรียงราย เป็นรูปทรงคล้ายมังกร ตรงกลางมีแม่น้ำสีเขียวมรกตขนาดใหญ่ ไหลลงสู่ผาเตี้ยๆ เป็นระดับชั้นอย่างสวยงามค่ะ และที่สุดท้ายเมืองซานย่าไหหนาน ปิดท้ายด้วยเมืองทะเลอย่างเมืองซานย่ามณฑลไหหนาน หรือที่คนไทยเรียกกันติดปากว่าไหหลำนั่นเองค่ะ ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองทะเลที่มีอากาศที่ดีที่สุด ทะเลสวยที่สุด และอาหารทะเลที่อร่อยที่สุดค่ะ ทำให้กลายเป็นพิกัดยอดฮิตสำหรับคู่รักและนักท่องเที่ยวหลายๆคนค่ะ สำหรับคู่รักคู่ไหนที่ชอบกินทะเลและใฝ่ฝันจะมาขอแต่งงานหรือฮันนีมูนที่ริมทะเลเมืองซันย่าเป็นอีกเมืองหนึ่งที่ที่เหมาะสมแก่การมาค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำไปทั้งหมด แปด ที่ แต่ว่าใครที่อยากเดินทางไปประเทศจีนเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปแค่ แปด ที่ตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะประเทศจีนยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆให้ชมอีกมาก ไม่ว่าจะไปช่วงไหนก็พูดได้เลยค่ะว่าต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เอ๊ะแต่ดิฉันมีข้อสงสัยนิดนึงค่ะคุณแพนเค้กในเทศกาลวันวาเลนไทน์ของจีนเนี่ยมีข้อห้ามอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
มีค่ะ โอ๊ะ ดีมากเลยนะคะเนี่ยที่คุณมะหมี่ถามขึ้นมา ดิฉันเกือบลืมเลยค่ะ ในเทศกาลวันวาเลนไทน์ของจีน มีสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงทำเช่นเดียวกับวันตรุษจีนบางประการค่ะ ซึ่งมีด้วยกันเจ็ดอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดบ้าน การซักผ้าเพราะถือว่าจะเป็นการชะล้างความโชคดีออกไปค่ะ การสระผมหรือตัดผมที่จะนำความที่จะนำโชคไม่ดีเข้ามา การทะเลาะเบาะแว้ง การร้องไห้ การกินโจ๊ก หรือว่าการให้ของขวัญของขวัญบางอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวสารเครื่องอาบน้ำหรือยารักษาโรคค่ะ ข้อห้ามเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากความเชื่อและประเพณีที่สืบทอดกันมาของชาวจีน โดยเชื่อว่าการกระทำบางอย่างอาจนำมาซึ่งความโชคร้ายหรือขัดขวางโชคลาภที่กำลังจะมาถึงค่ะ
แต่ถ้าจะพูดแบบนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าซักผ้ากับทำความสะอาดบ้านเนี่ยดูจะไม่ใช่แค่ข้อยกเว้นของเทศกาลวันวาเลนไทน์จีนเลยนะคะเนี่ย
โอ๊ะ คุณแม่หมีเผลอพูดความลับของพวกเราไปแล้วหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็อาจจะนิดนึงค่ะดิฉันอยากรู้ดิฉันรู้สึกอยากฟังเพลงต่อจังเลยค่ะคุณแพนเค้กไม่ทราบว่าคุณแพนเค้กมีเพลงอะไรอยากมาแนะนำไหมคะ
ดิฉันก็มีเตรียมมาเช่นกันค่ะ นั่นก็คือบทเพลงที่มีชื่อว่า Unbreakable Love ค่ะ
亲爱的，你躲在哪里发呆？有什么心事还无法释怀？我们总把人生想得太坏，像旁人不允许我们的乖。每一片与众不同的云彩，都需要找到天空去存在。哦哦，我们都习惯了原地徘徊，却无法习惯被依赖。你给我这一辈子都不想失联的爱，相信爱的征途就是星辰大海，美好剧情不会更改，是命运最好的安排。你是我这一辈子都不想失联的爱，何苦残忍逼我把手轻轻放开？请快回来，想听你说，说你还在。
走过陪你看流星的天台，熬过失去你漫长的等待，好担心没人懂你的无奈。离开我，谁还把你当小孩？我猜你一定也会想念我，也怕我失落在茫茫人海。呜，没关系，只要你肯回头望，会发现我一直都在。你给我这一辈子都不想失联的爱，你的每条讯息都是心跳节拍，每秒都想拥你入怀，全世界你最可爱。
你是我这一辈子都不想失联的爱，
就算你的呼吸远在千山之外，请你相信，我给的爱值得你爱。你是我这一辈子不想失联的爱，就算你的呼吸远在千山之外，请你相信我给的爱值得你爱。
ไพเราะมากๆเลยค่ะคุณแพนเค้ก แต่ดิฉันแอบเห็นว่าอันนี้ไม่ใช่ต้นฉบับแต่ว่าเป็น cover จากศิลปินวง เอ็น ซี ที Dream หรือเปล่าคะ แล้วแบบนี้ศิลปินต้นฉบับคือของใครกันเหรอคะ
สำหรับต้นฉบับนะคะ นั่นก็คือของคุณเอริกนั่นเองค่ะ คุณเอริกเนี่ยก็เคยมาจัดแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยด้วยนะคะ สร้างความประทับใจให้แฟนๆชาวไทยได้ไม่น้อยเลย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนคงได้ข้อคิดดีๆจากตำนานนี้แล้วก็หวังว่าเทศกาลชีซีเจียเนี่ยจะไม่เป็นเพียงวันเฉลิมฉลองความรักเท่านั้นแต่จะเป็นวันที่ทุกคนหันกลับมาใส่ใจความรู้สึกของคนที่เรารักอย่างแท้จริง
ใช่แล้วค่ะคุณมัมมี่สำหรับวันนี้พวกเราตัวแทนจากรายการ Morning Voice ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ